ก่อนจะพบความสวยงามเหล่านี้นะคะ เราต้องมีความตั้งใจในระดับหนึ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งดอก ทั้งกิ่งอ่อนที่แตกออกมาสีแดงเต็มต้นไปเลยค่ะ อันนี้วีซาร์ดนะ กุหลาบหน้าตาแปลกๆค่ะ มองอย่างนี้เหมือนทำด้วยหนังนะคะ อันนี้เจอรี่เจนนิง ตอนนี้เขาเป็นนางเอกในสายตาป้าเลยค่ะ เอ่อ พันธุ์นี้ป้าจำชื่อไม่ได้นะ เขามีดอกใหม่ทัดหูมาอีกแล้ว แล้วก็มีดอกตูมติดติดมาเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแมนต้านะ ถ้าป้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าผสมดินกับเปลือกกล้วย เห็นไหมคะ ช่วงเวลาเดือนกว่าๆเนี่ย เขาก็เป็นดินร่วนในระดับหนึ่งค่ะ ป้าก็เอามาผสมกับดินสูตรของป้านะ มีทั้งแกลบดำ ขี้วัว เอ่อ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว ใบก้ามปู เปลือกไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เอามาผสมปนให้เข้ากันแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป ป้าไม่ได้ใช้วันนี้ คลุกไว้ก่อนค่ะ เตรียมบ้านให้กุหลาบอยู่ เตรียมบ้านให้พืชอื่นๆอยู่นะคะ จะทิ้งไว้สักเจ็ดวันค่ะ ตอนนี้ป้ามีเข่งใบใหญ่ที่สุดเลยค่ะ กวาดใบไม้แห้งๆในบริเวณบ้านแล้วก็มาใส่ไว้นะคะ ใส่สลับกันค่ะ เอ่อ ใบไม้บ้าง ขี้วัวบ้าง ดินบ้าง เปลือกไข่เพื่อนให้มาบ้าง แล้วก็รดน้ำนะคะ ป้าจะทำอย่างเงี้ยทุกวัน แต่ก่อนนี้กวาด เอ่อ ใบไม้แล้วก็ใส่ถุงดำไปทิ้งนอกบ้าน ตอนนี้ป้าไม่ทิ้งละ ทุกอย่างมีคุณค่าสำหรับการเพาะปลูกนะคะ ป้าก็จะทิ้งไว้เนี่ย เผลอๆสักหนึ่งเดือนเขาก็จะเป็นดินที่ดีให้เราได้ใช้ค่ะ ภาพกุหลาบต่อไปนี้ไม่ใช่ความฝันนะคะ เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในบ้านป้าค่ะ จากการทดลองเลี้ยงนะคะ เลี้ยงกุหลาบอะค่ะ โดยเริ่มต้นจากการทำดินให้อร่อยก่อน ป้าบอกสูตรมาหลายครั้งแล้ว เนี่ยค่ะ เขาให้ดอกที่งดงามที่สุดเลย ตอนนี้ป้ามีประมาณ ยี่สิบ กระถางกว่าๆแล้วค่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นป้ามีความตั้งใจอย่างสูงเลยอ่ะ จะเลี้ยงเอาชนะกุหลาบให้ได้ ใครๆก็บ่นว่ากุหลาบอะเลี้ยงยาก แต่จริงๆอ่ะ สิ่งที่ยากกว่ากุหลาบมีอีกตั้งเยอะนะคะ ป้าคิดว่าตอนนี้เขาง่ายแล้วล่ะสำหรับป้า เพราะกุหลาบกับป้ากลายเป็นคนรู้ใจกันแล้วค่ะ ว่าจะก้าวซ้ายก้าวขวา อะไรที่เขาฟูมฟายร้องไห้ สะท้อนออกมาจากใบจากกิ่งจากก้านน่ะป้าดูออกนะคะ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงไปค่ะ เขาให้ความสุขทุกวันนะคะ ป้าชื่นชม ชื่นใจใครมาบ้านก็มีของให้ดูค่ะว่านี่มาดูกุหลาบป้าทุนดีซะก่อน ว่างามขนาดไหนนะ ใหม่ๆนึกว่าฝันไปค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ฝันของป้าเป็นจริงซะแล้ว กุหลาบสวยทุกวันนะคะ เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนกันไปอ่ะ ที่ออกดอกมาเยอะแยะแล้วแห้งป้าก็ตัดเปิดโอกาสให้กุหลาบกิ่งใหม่ๆออกมาทดแทนค่ะ บำรุงเขาด้วยใจนะคะ ใส่ใจให้กับเขาอ่ะ เขาก็ให้สิ่งงดงามตอบแทนมา ป้ามีเรื่องคุยเรื่องกุหลาบพอๆกับเรื่องกอล์ฟอะค่ะ ไม่มีคำว่าหยุดหย่อนนะคะ มันชื่นใจนะคะ ใครมาลองเลี้ยงดูบ้างก็จะได้คำตอบเหมือนป้านี่แหละว่าความสุขอ่ะมันเกิดขึ้นได้ในบ้านเราจริงๆนะคะ มีทุกพันธุ์เลยค่ะ สวยจริงๆ อ่า ขอถอนคำพูดไม่ใช่ทุกพันธุ์นะคะ บางพันธุ์เพราะตอนนี้ป้าเริ่มหัดเลี้ยงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ